เพลงนี้คุณขอมาเราจะให้งั้นอย่าหาว่ารังแกกันเลยนะถือว่าเป็นการสั่งสอนกันลแล้วเนี่ยไปไปไหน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  วับ้าป่าบ้ว้าเปล่ัาบ้าวังป้าบ้าบบ้าบ้าวับ้าเวาบาวเบาบ้าวับาบ้ากั้าบวบบ้าบ้ว